แยกขยะแล้วมันจะดียังไง ทำไมเราควรใส่ใจแยกขยะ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  ขยะทิ้งแล้วไปไหนทิ้งทิ้งกันไปเคยรู้หรือเปล่า ขยะจากบ้านของเราไปสุมกันเป็นภูเขาลูกใหญ่ ต้องอบต้องฝังแล้วรอวันย่อยสลาย ขยะก็มีมากมายต้องย่อยสลายเป็นร้อยร้อยปี แยกขยะเอาไว้ซาเล้งเก็บไปแล้วไม่ต้องคุยต่อ ขยะไปไวไม่ต้องรอซาเล้งขายต่อได้ถูกที ไปบดไปหลอมไปรีไซเคิลใช้ใหม่ก็ดีเขาเป็นเชื้อเพลิงก็เข้าที ขยะจึงมีค่าเหมือนทองคำ ขวดแก้วพลาสติกโลหะเฮ้ยเฮ้ยแยกโฟมเอาไว้ ขยะอันตรายก็แยกไปขยะอื่นยัดใส่รวมกันไปเลย แยกขยะเพื่อลดขยะลงไปและขอเชิญคนไทยมารวมใจช่วยขยับ ขยับ ขยุกขยิกขยับมาแยกขยะ
แยกขยะกันด้วยนะครับ
สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วย หนูน้อยตาวิเศษ ในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษจะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆได้ทำกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษ ชื่อกิจกรรมว่าขยะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ คุณครูแอบมองเห็นอยู่นะ มีใครบ้างนะ มีเด็กคนไหนบ้างนะที่เวลาอยู่ที่บ้าน ไม่เอาถุงขนม หรือว่าเศษขยะไปทิ้งลงในถังขยะบ้างนะ เด็กคนไหนที่เอาทิ้งไปทั่วทิ้งเรี่ยราด แล้วก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองมาตามเก็บบ้างคะ แน่คุณครูแอบเห็นอยู่นะ ใครนะ ไม่เอานะคะลูก และเมื่อเราทานอาหารเสร็จแล้วไม่ว่าจะทานขนมหรือว่าน้ำให้เด็กๆนำเศษขยะไปทิ้งลงในถังให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะไม่ให้บ้านของเราเปื้อนสกปรก เวลาที่เด็กๆทานเสร็จแล้วเราจะต้องทิ้งลงที่ถังขยะเท่านั้น เพื่อบ้านเราจะได้สะอาดนะคะ เด็กๆคนไหนที่แอบทิ้งไปทั่ว คุณพ่อคุณแม่จะต้องเหนื่อยที่จะต้องเก็บตาม ไม่ได้นะ เดี๋ยวคุณครูจะไปแอบดูที่บ้านนะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องรู้จักการทิ้งขยะให้ถูกที่ด้วยนะคะ ส่วนในภาพของเรานะคะคำสั่งก็คือให้เด็กๆฟังข้อความของเราก็คือ ขยะขยะทิ้งขยะให้ถูกที่หนูคนดีทิ้งขยะลงถังขยะ ในภาพก็เป็นภาพของน้องผู้หญิงที่กำลังจะนำเศษขยะไปทิ้งลงในถังขยะใช่ไหมคะแต่ก่อนที่เด็กๆจะทิ้ง ขยะลงในถังขยะถังขยะก็จะมีหลายประเภทออกไปนะคะเด็กๆมีทั้งขยะทั่วไปขยะเปียกขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะอันตรายนะคะ ถังขยะทั่วไปนะคะก็จะเป็น อาจจะเป็นใส่เศษกระดาษใช่ไหมคะใส่ถุงขนมหลอดพลาสติกใช่ไหมคะถ้วยที่เป็นจานพลาสติกถ้วยพลาสติกอย่างนี้นะคะที่เป็นขยะทั่วไปส่วนขยะเปียกก็จะเป็นเศษอาหารหรือว่าเศษใบไม้อย่างนี้นะคะส่วน ขยะรีไซเคิลก็อาจจะเป็นขวดน้ำใช่ไหมคะเพราะว่าเราสามารถนำมารีไซเคิลทำเป็นอย่างอื่นได้นะคะส่วนขยะอันตรายนะคะก็จะเป็น แบบว่า ยาใช่ไหมคะเป็น ยาฆ่าแมลงถังของยาฆ่าแมลงขวดยาฆ่าแมลงแบบนี้หรืออาจจะเป็นหลอดไฟเพราะว่าถ้าเราไปจับหลอดไฟที่นำไปทิ้งแล้วอาจจะบาดมือเราได้นะคะลูกดังนั้นให้เด็กๆรู้จักถังขยะ แต่ละประเภทก่อนที่เราจะนำขยะไปทิ้งลงในถังขยะนะคะและเด็กๆระบายสีถังขยะตามแบบที่ คำสั่งในหนังสือได้เลยนะคะ กิจกรรมที่2ในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษชื่อกิจกรรมว่ากำจัดขยะค่ะ การกำจัดขยะขยะบางประเภทเราไม่จำเป็นที่จะต้องทิ้งลงถังขยะนะคะอย่างเช่นเปลือกของผลไม้นั่นเองนะคะเปลือกของผลไม้เราสามารถนำไปฝังดินไว้ใต้ต้นไม้ได้นะคะเพื่อจะเป็นปุ๋ย ทำให้ต้นไม้ของเราเจริญงอกงามได้นะคะส่วนเปลือกของผลไม้ที่เราฝังไว้ใต้ต้นไม้ก็จะย่อยสลายไปกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเรานั่นเองนะคะ ส่วนในหนังสือของเรานะคะคำสั่งก็คือให้เด็กๆฟังคำกรของเราก็คือ เปลือกผลไม้นำไปฝังดินสลายหมดสิ้นดินดีสมบูรณ์ เห็นไหมคะถ้าเด็กๆนำเปลือกของผลไม้ลงไปฝังในดินหรือใต้ต้นไม้ของเราก็จะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์และต้นไม้ก็จะสามารถเจริญงอกงามสวยงามได้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพของน้องผู้หญิงและน้องผู้ชายที่กำลังช่วยกันขุดดินเพื่อจะนำเปลือกของผลไม้ลงไปฝังลงในดินได้เลยนะคะ กิจกรรมที่ 3 ในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษนะคะ ชื่อกิจกรรมว่า ประโยชน์จากขยะ อย่างที่คุณครูบอกไปใช่ไหมคะว่าขยะมีขยะหลายประเภทมากเลย แต่จะมี ขยะแบบนึงที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ นั่นก็คือขยะรีไซเคิลนั่นเองนะคะ ขยะรีไซเคิลก็คือการนำขยะที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ก็อาจจะมี แก้วน้ำใช่ไหมคะ ขวดน้ำ กล่องกระดาษ หรือว่ากระป๋องใช่ไหมคะ เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ อาจจะดัดแปลงเป็นสิ่งอื่นเพื่อนำมาใช้ใหม่ได้อย่างขวดน้ำ เราใช้ดื่มน้ำหมดแล้วใช่ไหมคะ เราอาจจะนำขวดน้ำมาตัดออกครึ่งนึงแบ่งครึ่งออก แล้วมาทำเป็นแจกันดอกไม้ได้นะ อย่างกล่องกระดาษที่เด็กๆนำทิ้งแล้ว แต่เราสามารถนำมาเก็บสิ่งของที่มันรกภายในบ้านของเราได้นะคะเด็กๆ ส่วนในภาพของเรานะคะ ก็คือภาพ ขวดน้ำและกล่องกระดาษใช่ไหมคะ ให้เด็กๆลากเส้น กล่องกระดาษและขวดน้ำไปหาภาพที่สัมพันธ์กัน อย่างขวดน้ำ เห็นไหมคะที่คุณครูบอกไปว่าขวดน้ำที่เราใช้ดื่มน้ำหมดแล้ว เราสามารถนำมาตัดทำเป็นแจกันดอกไม้ได้ เด็กๆเห็นไหมคะภาพขวดน้ำและแจกันดอกไม้ ส่วนอีกหนึ่งภาพก็เป็นกล่องกระดาษใช่ไหมคะที่เราใช้เสร็จแล้ว แต่มันยังสามารถนำกลับมาใช้อยู่อาจจะยังไม่พัง เราก็นำมาเก็บของเล่นของเราได้เห็นไหมคะ ดังนั้นถ้าเด็กๆเห็นแล้วให้เด็กๆลากเส้นภาพที่สัมพันธ์กันไปหากันได้เลยค่ะ กิจกรรมที่ 4 ในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษ ชื่อกิจกรรมว่าใช้ถุงผ้าลดขยะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้เวลาที่เราไปตลาดหรือเราจะไปร้านค้าไปโรงพยาบาล คุณหมอก็จะแนะนำให้เราใช้ถุงผ้าแทนใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆเข้าเซเว่นเห็นไหมคุณ เดี๋ยวนี้พนักงานเขาไม่มีถุงให้เด็กๆแล้วนะ เราจะต้องซื้อถุงใส่เพราะอะไรคะ เพราะเขาต้องการให้เราพกถุงผ้าหรืออาจจะเป็นตะกร้าใช่ไหมคะ เวลาที่เราไปซื้อของเพราะ ของแบบนี้ถ้าเราใช้เสร็จแล้วเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ถุงผ้าถ้าเราใช้เสร็จแล้วมันเปื้อน เราก็สามารถนำมาซักและเอามาใช้ใหม่ได้อีก ส่วนถุงพลาสติกถ้าเราใช้แล้วมันเปื้อน เราไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกใช่ไหมคะ ก็มีแต่เอาทิ้งถังขยะแล้วก็จะกลายเป็นขยะล้นไปหมดเลยใช่ไหมคะ เกลื่อนกลาดไปหมดเลยถุงขยะใช่ไหมคะ ถุงพลาสติกเต็มไปเลยคุณครูเห็นนะตามริมทางเยอะมากนะคะ ดังนั้น เราหันมาใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกจะดีกว่านะคะลูกลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ ส่วนในภาพของเรานะคะคำสั่งก็คือให้เด็กๆฟังข้อความ ข้อความของเราก็คือ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกลดขยะ ในภาพมีน้องผู้หญิงและน้องผู้ชายใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะคุณครูสังเกตเห็นนะ ว่าน้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายถือถุงไม่เหมือนกัน น้องผู้หญิงถือถุงอะไรนะ น้องผู้หญิงถือถุงผ้าส่วนน้องผู้ชายถือถุงพลาสติก ซึ่งคนที่ทำถูกก็คือน้องผู้หญิงนะ เพราะน้องผู้หญิงใช้ถุงผ้าลดภาวะโลกร้อนและลดขยะ ส่วนน้องผู้ชายใช้ถุงพลาสติก จะทำให้กลายเป็นขยะเกลื่อนกลาดใช่ไหมคะ แต่ถ้าบางคนลืมถุงผ้าจริงๆ เราก็อาจจะใช้ได้แต่ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ถุงพลาสติกบ่อยๆนะเด็กๆดังนั้นให้เด็กๆระบายสีภาพน้องที่ถือถุงผ้านะ ส่วนน้องที่ถือถุงพลาสติกไม่ระบายนะคะ ในกิจกรรมเพิ่มเติมของเราก็คือ เก็บของเล่นใช่ไหมคะหลังจากที่เด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว เราจะต้องรู้จักการเก็บของเล่นของเราให้เข้าที่เพื่อจะไม่ให้รกใช่ไหมคะ ไม่ให้รกภายในบ้านของเรา และจะทำให้ บ้านของเราสะอาด ถ้าเกิดเด็กๆเล่นแล้วไม่รู้จะเก็บ ก็จะกลายเป็นขยะได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันรกคุณพ่อคุณแม่ก็เหนื่อยจะเก็บ อาจจะไปทิ้งถังขยะก็ได้นะ ดังนั้นของเล่นในบ้านของเด็กๆ เด็กๆเล่นเสร็จแล้วเราจะต้องเก็บนะ เข้าใจไหมคะ ไม่งั้นน่ะคุณพ่อคุณแม่จะแอบเอาไปทิ้งถังขยะได้นะ เพราะว่าเด็กๆทำไม่ถูกเพราะว่าเล่นแล้วไม่รู้จะเก็บคุณพ่อคุณแม่ก็เหนื่อยใช่ไหมคะ ดังนั้นหลังจากที่เด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเก็บของเล่นเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมในหน่วย หนูน้อยตาวิเศษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะวานให้ผู้ปกครองช่วยอัปเดตผลงานของเด็กๆให้คุณครูดูเช่นเดิมนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ